สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิพาพ่อพาแม่พาพี่พาน้องทุกคนครับเนาะ มาเบิง อ่ามา เบิงผู้เฒ่าเพิ่นหาอยู่หากินนะครับ ก็ผมก็บ่ได้ลงนำเพิ่นดอกผมมาถ่ายทำซื่อๆ อ่าเพื่อ ให้ทุกคนได้เห็นวิธีการหาอยู่หากินของ ชาวอีสาน อ่า หรือชาวจังหวัดศรีสะเกษหมู่เฮานะครับเนาะไปเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางอ่าทางช่องคนศรีสะเกษพันธวัช วงค์แสงนะครับเด้อ อ่า เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ่าเพื่อสิได้ เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ลงคลิปต่อเนื่องครับเพราะว่า ยังบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดนะครับเนาะ อ่า มื้อนี้ก็เบิ่งคลิปนี้ไปก่อน แต่ก็สิมีคลิปอ่าแลนวาวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ อ่าให้ ผู้สิมาเบิ่งช่องผมได้เบิ่งอ่าผมสิมีเฮ็ดคลิปแลนวาวอยู่คลิปหนึ่งเนาะอ่าแต่ผมจะพาไปเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นสอน มากันสองคนครับมาบ่หลายคืออ่าคลิปที่แล้วนะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ไปเบิ่งกันเลยครับไป จังได้คุณแม่ เบิ่งผลงานแน่เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งผลงานนะคุณแม่ยกเบิ่ง
โอ้
<laughs>
เต่าค่ะ
เนี่ย ตับเต่าครับพี่น้องโอ้ยอ่อนซอดหลายไหวปน
ตับเต่า
ทางผุนยายสังเด้อทางผุนเด้อ
ทอดค่ะ
<laughs>
จะทอดค่ะ
อ่านี่ครับ เบิ่ง เบิ่งผู้เฒ่าสัน โอ้เฮียตับเต่าเฮีย
โอ้ยโอ้ย
ใครอยู่มันบ่ออก
โอ้ย
ใครอยู่มันบ่ออกเว้ย
โอ้ย
นั่นที่ละซ่อพี่ซ่อรองก็คือสิมาเฮียถึงหน้าบัดนี้
หนอน
ไปผมพาไปเบิ่งยายสัง
เด้อมาสอนมาเด้อ
ยายสังยายสัง ผมพามาเบิ่งยายสังเนาะ
ถุงจะเป็นหยางดอก
ไหนยายสังแม่นบ่
หมานแน่อยู่ เบิ่ง มันลาเห็นแตะขวดน้ำ
เฮ้ยตับเต่า หักขาเหรอ
เออ
แมงด้าครับแมงด้า มือ หอมกลมนะครับนี่
ผมเนี่ย
หอมกลมนะครับนี่
คนอยู่แล้ว
ไอ้ปน ปนใส่แมงตับเต่านะครับเขียดจะหน้า เขียดจะหน้าป้าเข็งหน่อยโอ้ย
สานซ่านมาเลย
ได้ยักโต้แหละตั้งแต่ลงมานี่
บ่เห็นเลยในหนองนี่ บอกกันแม่
ยายสั่งว่าน้องนี่บ่เห็นเลยเด้อพี่น้อง น้องก็งามงามเบิ่งน้ำครับ
หกกับหกว่าสิ
หุ่นหกกับหก
อืม
แต่ว่าหมู่เฮามาปีใกล้ หมู่เฮาได้แน่ได้แมงตับเต่าเนาะ
อืม
ได้ได้ เครื่องของเพิ่นเด้อันนี้จะเป็น
อยู่นั่นยายสังลม
<laughs> ยายสังลม อันนี้จะเป็นหนองผีถูนะครับ หนองผีถูอยู่บ้านบกบ้านแดงจังหวัดศรีสะเกษตำบล เร่ากวง อ่าตำบล ตำบลจะเป็นแม่แม่ผม
โอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้อง
<laughs>
งามตะหนอง
เอองามตะหนองนะ
อืม
ไอสู่ สู่หมู่เพิ่นไปทางโน่นสังบ่ได้นะครับ เขาว่าหมู่บ้านนี้ อ่าเขาว่าหมู่บ้านนี่ผู้ไปโน่นสังเอามาผู้ละครึ่งคุ <laughs> จักแมนจักบอบุได้ยินแต่เข้าเจ้าเขาเว้า อืม อันผมมากับแม่ผมปีที่แล้ว ผมเข้าไปสอนบุญกลางๆพุ่นครับแต่ว่ามันบ่ฮกปานนี้ <laughs> มาปีนี้มันฮกขึ้น โอ้
โอ้หกแห้ง
โอ้ยน้ำหลายนะ
หกทั้งน้ำ
ทั้งฮกทั้งน้ำยายสังนะ
หลายทั้งน้ำมันคือมันสิเถอะ
<laughs>
เอ็นเอ้ย
อันนี้ก็ ผ่านไปสามชั่วโมง อ่าแต่ยังบ่ทันได้พ่อปนอยู่ครับ <laughs>
จะได้มาเอกว่ามัน
เออ คือสิบ่ได้มาเองกับน้องเนี่ยคือสิไปทางใหม่
หากินข้างในเด้อ
น้องงามครับเป็นตามี่ขนาดเด้ แต่ว่า แต่ว่าจังไดมัน <laughs> มันจังหน่อย แต่ว่าปีที่แล้วหลายหลาย อ่า มื้อนี้ก็มาซ้ำนี่แหละครับ ไปบ่ทันหมู่เขา <laughs> หมู่เขาก็ไปเป็น ปิกอัพหนึ่งอยู่ทางแถวโนนสัง เออก็เลยมาทีมงานซ้ำนี่แหละครับสองสามคน พอมวนมวน พอได้ปนกินแรงนะครับนะ
เต่าตับเต่าพี่น้อง
ได้สวิงเลยจักโต้เลย
สวิงละสามโตสามโตสี่โต
<laughs> เออถือว่าได้เก็บอยู่หรอกนะ อ่ายายสังหมานแล้วพี่น้อง
สาม
เบิ่งสวิงหนึ่ง่
สี ห้า โอ้ยหกเจ็ด โอ้ยแปดเออ
โอ้ยแปดโต้
โอ้ยแปด เก้าแม่กระโซ่
เก้าโต้พี่น้อง
เออสิบ
สิบโต้พี่น้องส้วิงหนึ่ง
อุ ย สวิงหนึ่ง
เฮ้ย
อุ้ยบ่งนี่คือถูก
ตักหลอบเดียวเองเด้อพี่น้องเด้อ
ไหนล่ะ มีดอยู่ไสละอ้าย
ไม่เห็ดกะโย
นี่
ถ่ายรถนี่ล่ะ ถ่ายรถโมเฮล
โอ้ยสวิงหนึ่งสิบกว่าโตพี่น้อง
<laughs> สวิงหนึ่งสิบโตเออโอ้
ถือจักสองสามสวิงกับพ่อเด้อพี่น้อง
โอ้ยลอยน้ำเต็มเลย
ไม่ได้ขัวเด้อ มาแม่นะโอ้มาสอนก่อน เบิ่งวันนี้มันจะถือว่าเหรอเจน คือบ่เห็น
อึ๊บ เป็นไง
สวิงนี่ได้สักโต
โอ้ ได้สาม
สามสอง
โอ้สอง
นี่บักขอจูบหนึ่ง
หอยโจบ เห็นหอยโจบว่าได้ได้สาม อ่าคมละตัวน้องนี่ ว่ามามาอ้อกันอยู่ในหนีป่ะนะ
เออเอออยู่นี่ละคือ
มาจมกันอยู่ในหนองนี่มั้งอยู่หมองหนีมั้ง อ่า
หันเข้าเหยียบถือมันก็สิที่แข็ง ไปมาก โอ้
<laughs> เป็นไง
อะ นี่
เว้ย
จักโตน้อง
หาโต้
ห้าโต
สวิงนี่
หัน
ปลาคอใหญ่
เสียงอีหยัง ปลาคอ
หาโต้เด้อพี่น้องเด้อบางนี้เด้อ ลากรอบเดียวจวกจากจวกจาก เออมาห้อมอยู่นี่นี่เบิ่งลอยเต็มเลยเบิ่งแน่น้ำ
นี่
จึ๊บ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 โอ้ยลอยเข่าสวิงมึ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 ง
โอ้ยเขาสวิงแล้วมาโอ้ เข้ามาสอน
<laughs> มาแม่
โอ้
ใส่โอ้ยใส่โต้เลยเว้ย
สี่โต หนึ่ง
มาแม่มาแม่
สอง
ยายนั่นมาพี่
แม่มาย่ายนั่นวะ
ลานเอาไว้
หายาย
<laughs> โอ้ยหา สิบต่อก็ได้มาแล้วบางนี้
เออ
เอ้ยแน่นอนเอ้าเอ้า
แน่นอนแน่นอน
กูบ่มาปองพี่เลย
โอ้น้ำเลิกได้พี่น้อง
ลักไหนอุ้ยลานทั้งสวิง
โอ้ แบบนี้สามโต
สามตอมีแต่ตอใหญ่ๆ
บอกเลยว่า มัน ตับเต่าใหญ่เด้อพี่น้อง
<laughs> สามตอมีแต่ตอใหญ่ๆเด้อพี่น้องเอ้ย